ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเตรียมพร้อมสู้โอเน็ตนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นตัวชี้วัดวแหวน หนึ่งจุดสอง ป หกทับสี่ นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่สำคัญนะคะ แล้วก็มีข้อสอบที่มักจะออกอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะข้อสอบนะคะ อันนี้นะคะก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำข้อสอบกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้จะมีทั้งหมด หก ข้อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปลุยกันที่ข้อสอบนะคะ คุณครูจะพูดเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารก่อนนะคะ ว่าหลักๆแล้วมันควรมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือความหมายของระบบย่อยอาหารนะคะ ก็คือการที่เราทานอาหารเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วมันจะผ่านกระบวนการย่อย ซึ่งทำให้อาหารมันมีขนาดเล็กลงนะคะ เล็กลงจนขนาดอาหารเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายได้ อันนี้เราเรียกว่าเกิดกระบวนการย่อยอาหารนะคะ ทีนี้ในกระบวนการย่อยอาหารของมนุษย์นะคะ ก็จะมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องในร่างกายของเรานะคะ อย่างแรกเลยก็คือส่วนแรกเลยนะคะ เป็นส่วนของปากนะคะ ซึ่งปากของเราเนี่ยจะมีการย่อยสองแบบนะคะ ก็คือเชิง กลนะคะ เชิงกลนะคะ กับอีกแบบหนึ่งนะคะ เราเรียกว่า เชิงเคมีนะคะ เดี๋ยวคุณครูอธิบายควบคู่กันไปเลยนะคะ เชิงกลหมายความว่าการที่หั่นหรือว่าใช้ฟันของเราเนี่ยบดเคี้ยวทำให้อาหารมันมีขนาดเล็กลง หรือว่าเกิดจากการบีบรัดตัวให้อาหารมีขนาดเล็กลง เราเรียกว่าเกิดการย่อยเชิงกลนะคะ อีกแบบหนึ่งก็เป็นการย่อยเหมือนกัน เรียกว่าเชิงเคมี ก็คือการที่ใช้น้ำลาย ใช้น้ำย่อย ใช้เอนไซม์ในการทำให้อาหารมันมีขนาดเล็กลงนะคะ สรุปนะคะ อวัยวะแรกนะคะ ที่เกี่ยวกับการย่อยก็คือปากนะคะ จะเกิดการย่อยทั้งเชิงกลและก็เชิงเคมีนะคะ เพราะมีฟันในการบดเคี้ยว แล้วก็มีน้ำลายนะคะ ที่ช่วยในการ ทำให้อาหารจำพวกแป้งนะคะ มันมีโมเลกุลเล็กลง เพราะว่าน้ำลายเรามีเอนไซม์ชื่อว่าอะไมเลสนะคะ ต่อจากนั้นอาหารของเรานะคะ พอผ่านจากปากแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อมาที่ตรงบริเวณคอหอยนะคะ ก็จะมี ลิ้นเขาเรียกว่าฝาสำหรับปิดระหว่างช่วงช่วงหลอดลมของเราตรงนี้ไม่ให้อาหารนะคะ มัน เข้าไปทางหลอดลมนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเกิดอาการอาหารติดคอหรือว่าเป็นอันตรายได้นะคะ จากนั้นก็จะผ่านจากหลอดอาหารนะคะ มาที่หลอดอาหารนะคะ จากหลอดอาหารนะคะ ก็จะเข้าไปที่กระเพาะอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นอวัยวะหนึ่งเนาะลูกนะ มีปากนะคะ สองหลอดอาหารนะคะ สามกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งในกระเพาะอาหารของเราเป็นถุงเนาะ มันสามารถขยายได้หลายเท่านะคะ ก็จะมีการย่อยอาหารจำพวกโปรตีนนะคะ เพราะว่ามีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเปปซีนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ อาหารพอมันเกิดการย่อยแล้วจะส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กของเราก็คือบริเวณนี้นะคะ เป็นขดๆเล็กๆตรงนี้นะคะ เรียกว่าลำไส้เล็กนะคะ ส่วนที่สี่นะคะ อวัยวะที่สี่ จากนั้นในลำไส้เล็กของเราเนี่ยมันมีความยาวประมาณเจ็ดเมตรนะคะ แล้วก็มีเอนไซม์ต่างๆมากมายมา ทำหน้าที่ย่อย แล้วก็จะมีน้ำย่อยต่างๆที่ ถูกปล่อยออกมาช่วยจากบริเวณตับอ่อนตรงนี้นะคะ ก็ปล่อยน้ำย่อยเข้ามาช่วยบริเวณลำไส้เล็กด้วย เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆ อาหารจะถูกย่อยที่ลำไส้เล็กได้มากที่สุดทุกชนิดนะคะ แล้วก็ลำไส้เล็กบริเวณตอนปลายเนี่ยจะสามารถดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยนะคะ จากนั้นสารอาหารที่ยังเหลืออยู่ก็จะเดินทางต่อไปที่ลำไส้ใหญ่ก็คือที่มันเป็นรูปตัว C โคลอนแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เรียกว่าลำไส้ใหญ่คืออวัยวะที่ห้านะคะ อันนี้จะเข้าสู่ระบบการขับถ่ายของร่างกายแล้วนะคะ ก็จะไป รอดูดซึมสารอาหารต่างๆกลับเข้าไปนะคะ ซึ่งที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะไม่มีการย่อยแล้วนะคะ จะมีเฉพาะการดูดซึมสารอาหารนะคะ จากนั้นตอนเช้าเราเกิดการขับถ่ายออกมาก็จะออกสู่ลำไส้ตรงนะคะ จากที่คุณครูเล่าคร่าวๆนะ ก็จะเห็นได้ว่ากระบวนการย่อยอาหารเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับระบบขับถ่ายด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนไม่ทันอย่างไรนักเรียนก็ไปเปิดคลิปดูในวิดีโอเก่าๆของคุณครูที่อธิบายเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารได้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อสอบเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าในระบบย่อยอาหารของมนุษย์อวัยวะใดดูดซึมอาหารสารอาหารได้มากที่สุดนะคะ ดูดซึมนะคะ นักเรียนจำได้ไหมตอนที่คุณครูเล่านะคะ อาหารเริ่มจากปากมีการย่อยเชิงกลเชิงเคมีผ่านหลอดอาหารก็มีการย่อยเชิงกลคือบีบรัดตัว จากนั้นส่งมาที่กระเพาะนะคะ ก็มีการปล่อยเอนไซม์ชื่อว่าเปปซินเป็นการย่อยเชิงเคมีคุณครูไม่ได้พูดว่าดูดซึมเลยนะ และมันจะส่งต่อมาที่อวัยวะที่ชื่อว่าลำไส้เล็กนะคะ ที่มีลักษณะเป็นท่อขดยาวๆ ซึ่งมันจะมีการย่อยและดูดซึมสารอาหารในช่วงลำไส้เล็กตอนปลายนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าอวัยวะใดดูดซึมสารอาหารได้มากที่สุด มันความเป็นไปได้คือขอไข่กับคอควายก็คือลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ แต่ถามว่าตัวที่ดูดซึมสารอาหารได้ ตัวที่ดูดซึมสารอาหารกลับเข้าสู่ร่างกายได้มากจริงๆก็คือส่วนของลำไส้เล็กนะคะ เพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่มันยังคงเหลือก่อนที่มันจะกลายไปเป็นกากอาหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่ค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ ถามว่าถ้านักเรียนรับประทานข้าวกับกุ้งต้มนักเรียนแยกให้ดีนะคะ มันมีข้าวกับกุ้งต้มนะคะ เป็นอาหารกลางวัน อวัยวะใดที่ย่อยกุ้งต้มเป็นลำดับแรกนะคะ เราก็ต้องเชื่อมโยงความรู้ไปเรื่องเกี่ยวกับสารอาหารด้วยนะคะ ข้าวมันอยู่ในพวกอะไรคะ เป็นจำพวกแป้งนะคะ เป็นจำพวกแป้ง ส่วนกุ้งต้มเนี่ยค่ะ มันเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ถ้านักเรียนจำได้นะ ปากของเราจะอมเอาไว้ มีน้ำลายชื่อว่าอะไมเลสย่อยแป้งได้นะคะ มันก็จะมีรสหวานๆนะ ถ้าเราอมข้าวไว้ในปากนะคะ แต่ทีนี้เขาถามว่ากุ้งต้มนะคะ มันเป็นโปรตีนนะคะ มันจะมาย่อยที่ กระเพาะอาหาร เพราะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเปปซิน เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่อนข้างจะเป็นความจำเลยนะ ถ้าแป้งนะคะย่อยได้ที่แรกที่ปาก ถ้าโปรตีนย่อยที่กระเพาะ ถ้าเป็นลำไส้เล็กย่อยอาหารได้ทุกประเภท ข้อนี้ก็ถามเฉพาะกุ้งต้ม ก็เลยตอบข้ององูค่ะอ่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สามเลยนะคะ อวัยวะในระบบย่อยอาหารประกอบด้วย A ปาก B กระเพาะอาหาร C ลำไส้เล็ก D ลำไส้ใหญ่ E หลอดอาหาร อาหารที่เรารับประทานจะไม่ถูกย่อยในอวัยวะใดนะคะ จะไม่ถูกย่อยในอวัยวะใด อย่างที่บอกอย่างแรกเลยที่ควรจะมีก็คือ D นั่นเอง เพราะว่า D อะไรคะ D จะไม่มีการย่อยแล้วนะ มันจะเป็นอ่าอวัยวะที่ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหาร เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่มี D อยู่มีอยู่สองข้อนะลูกก็มีข้อคอควายกับข้ององูตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูถ้าตอบคอควายเป็น C ลำไส้เล็กเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ เพราะคุณครูเพิ่งบอกไปเองว่าลำไส้เล็กเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้มากที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นหลอดอาหารอย่างที่บอกนะ พอเรากินอาหารปุ๊บ อาหารมันจะเคลื่อนที่จากบริเวณคอหอยผ่านหลอดอาหารแล้วลงมาที่กระเพาะนะคะ เพราะฉะนั้นหลอดอาหารก็ถือว่าอาจจะก็ถือว่าไม่เกิดการย่อยด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไปได้ก็เลยตอบข้ององูนั่นเองนะคะมาต่อกันที่ข้อที่สี่นะคะ ข้อนี้ค่อนข้างวิเคราะห์นิดนึงนะลูกนะ เด็กชายวัชระนะคะ ชอบกินเนื้อหมูติดมัน เนื้อหมูติดมันเป็นยังไงก็เป็นเนื้อเนื้อหมูที่มันมีความนัวๆมันๆเนาะ เราก็ชอบกินอยู่นะคะ ไม่ชอบกินผักและผลไม้และกินอาหารก็ไม่ตรงเวลาเป็นประจำนะคะ จากข้อความดังกล่าวนะคะ ข้อใดถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของเด็กคนนี้ พฤติกรรมคือชอบกินหมูติดมัน ไม่กินผัก ไม่กินผลไม้ กินอาหารไม่ตรงเวลา อันนี้ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี เด็กๆอย่าทำตามนะคะอ่ะไปดูข้อความเลยข้อใดถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับเด็กคนนี้นะคะกอไก่ตับจะทำงานหนักเพื่อสร้างน้ำดีสำหรับย่อยไขมัน ข้อความนี้เป็นยังไงคะ เป็นไปได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่เราจะทำให้ไขมันเกิดการย่อยได้เนี่ยจะต้องอาศัย ตับนะคะ มันจะผลิตน้ำดีออกมา น้ำดีจะทำหน้าที่ให้ไขมันเกิดการแตกตัวเสียก่อน จากนั้นมันจะไปเจ้าไขมันเนี่ยจะไปเกิดการย่อยที่ลำไส้เล็กอีกอีกทีนึง เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับนะคะ ก็จะมีปัญหาในการย่อยไขมันด้วย เพราะฉะนั้นข้อความนี้เป็นข้อความที่ถูกต้องนะคะ ถ้าคนไหนที่กินอาหารติดมันเยอะๆ ตับของเราก็ต้องสร้างน้ำดีมาก ตับเราก็ต้องทำงานมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นข้อความนี้เป็นข้อความที่ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อขอไข่นะคะ บริเวณหลอดอาหารจะมี กรดหลั่งออกมามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าบริเวณหลอดอาหารของเราไม่มีเอนไซม์ไม่มีน้ำย่อยใดๆเลย เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ผิดนะคะ ข้อคอควายลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำได้น้อยลง เนื่องจากกินอาหารเส้นใยมาก เขากินเส้นใยมากที่ไหนล่ะเด็กคนนี้ไม่กินทั้งผักไม่กินทั้งผลไม้ คอควายเป็นข้อความที่ผิด งองูลำไส้เล็กขับเคลื่อนอาหารได้ง่ายขึ้นเนื่องจากกินอาหารที่มีเส้นใยก็ยืนยันคำตอบเหมือนข้อคอควายเลย เพราะเขาไม่กินผักไม่กินผลไม้ไม่มีเส้นใย เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบข้อที่สี่พฤติกรรมของเด็กชายวัชิระตรงกับข้อกอไก่ชอบกินไขมันตับทำงานมากในการสร้างน้ำดีนะคะ ข้อที่ห้านะคะ เมื่อนักเรียนรับประทานอาหารประเภทแป้งและโปรตีน จะเกิดการดูดซึมสารอาหารมากที่สุดที่บริเวณใด จำได้ไหมคะว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมสารอาหารมีแค่สองส่วนก็คือลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ และตัวที่ทั้งย่อยและดูดซึมมากที่สุดก็คือลำไส้เล็กนะคะ แต่อาหารที่เหลือจะส่งต่อไปที่ลำไส้ใหญ่ และลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซึมพวกแร่ธาตุน้ำที่ยังตกค้างอยู่ในกากอาหาร เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเกิดการดูดซึมสารอาหารมากที่สุดก็ต้องตอบข้อขอไข่เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หกนะคะ จากแผนภาพนะคะ อวัยวะในระบบย่อยอาหารเป็นไปดังนี้นะคะ เริ่มจากปากกระเพาะอาหาร อวัยวะ A อวัยวะ B แล้วก็ทวารหนักนะคะ จากแผนภาพข้างต้นข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะ ไอ้อวัยวะ A นี่คืออะไร จำได้ไหมคะลูก พออาหารมาผ่านกระเพาะนะคะ มันจะเข้าสู่อวัยวะที่ชื่อว่าลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กเขียนก่อนเนาะ นะคะ ส่วน B นะคะ ที่ส่งต่อจากลำไส้เล็กก็ต้องเป็นลำไส้ ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่นะคะ จากนั้นก็จะกลายไปเป็นพวกกากอาหารส่งออกทางทวารหนักนะคะ ถามว่าจากข้อความในสี่ตัวเลือกนี้ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ข้อกอไก่ แป้งจะถูกย่อยที่กระเพาะอาหารนะคะ และถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายที่อวัยวะ A อ่า ที่กระเพาะอาหารจำได้ไหมมันจะเกิดการย่อยอาหารจำประเภทอะไรคะ โปรตีน ส่วนแป้งนี่มันเป็นคาร์โบไฮเดรต เพราะฉะนั้นข้อความกอไก่เป็นข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อขอไข่ กากอาหารจะผ่านอวัยวะ A โดยไม่มีการดูดซึมแล้วเพื่อขับออกผ่านทางทวารหนัก เอ่อ จริงๆตอนที่ อาหารเดินทางจากกระเพาะมาที่ลำไส้เล็ก หรือว่าอวัยวะ A เนี่ยค่ะ มันยังไม่เรียกว่าเป็นกากอาหารนะ มันยังเรียกว่าเป็นสารอาหารอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็ไม่ถูกต้อง แล้วก็ เมื่อผ่าน A ไปแล้วมันก็ยังมาผ่านอวัยวะ B ก็คือลำไส้ใหญ่มันก็ยังมีการดูดซึมสารอาหารบางส่วนอยู่ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ยังผิดอยู่นะคะ ข้อคอควายเลือดนะคะจากหัวใจไปยังอวัยวะ B นะคะ จะมีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูงเนื่องจากการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด ซึ่งข้อตัวเลือกนี้มันมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนเลือดจำได้ไหมลูก เวลาที่เลือดเรานะคะมันมีออกซิเจนต่ำมันจะไหลเข้าสู่หัวใจ แล้วจากนั้นเมื่อเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ที่ปอดแล้วจะกลายเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงจะไหลออกสู่หัวใจไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นในลำไส้เล็กของเราก็ถือเป็นอวัยวะหนึ่งนะคะที่เลือดนะคะมันไหลมาจากหัวใจก็ส่งมาเลี้ยงที่ลำไส้ใหญ่ เพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็เป็นข้อความที่ถูกต้องก็เลยตอบข้อขอควายนั่นเองนะคะ ส่วนข้ององูนะคะเลือดจากอวัยวะ A นะคะจะเข้าสู่หัวใจอพอ จะมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำเพราะมีการสร้างพลังงานจากสารอาหาร จริงๆข้อความนี้ก็พอมันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำนะคะมันก็จะกลับเข้าสู่หัวใจนะคะมันก็จะกลับเข้าสู่หัวใจเพื่อไปเกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สแต่เขาบอกว่าตรงบริเวณนี้มันเกิดการสร้างพลังงานนะคะมันไม่ได้สร้างพลังงานนะคะเพราะพลังงานเนี่ยมันต้องเกิดกระบวนการสลายสารอาหารอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อความที่ไม่ถูกต้องก็คืออวัยวะบริเวณ A เนี่ยสร้างพลังงานไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกข้อนี้ก็เลยก็ตอบข้อขอควายค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะเพื่อที่จะ มีคลิปเกี่ยวกับติวโอเน็ตไว้ให้ติดตามกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ